นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เฉือนลงไปแค่เปลือกบางๆก็พอ ไม่ต้องให้เฉือนเข้าเนื้อก็ได้ บางๆ มีริมไว้เสียบครับ เห็นไหม แล้วต่อมา พันธุ์ดีของเรา พันธุ์ดีของเรานะครับ ก็จะตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ ตัดกิ่งนะครับ ตัด นี่ แล้วก็นี่ แปะข้างใช้ข้อตาเดียวพอ แต่เราอย่าเพิ่งตัดออกนะครับ เราเฉือนก่อนนะครับ ดูฝั่งที่ลักษณะสังเกตไอ้ ตาแตกที่เขามีตุ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมเนาะไม่ค่อยโฟกัส เห็นไหมครับ ถ้าด้านนี้เขาจะผิดธรรมชาติหน่อยนะครับ เราต้องเฉือนด้านนี้นะครับ เฉือนด้านนี้นะครับ แล้วเราจะประกบด้านนี้เข้าไป นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำความสะอาดก่อน ตัวที่เรา เฉือนมาครั้งก่อน จะได้สะอาดสะอาด เสียงพูดอาจจะเบาเป็นหวัด ก็ทำการเฉือน จริงๆต้องแนบลำตัวนะครับ มีดต้องแนบลำตัว กิ่งนี่ต้องดึงเข้าหานะครับ ดึงผ่าน มีดจะอยู่เฉยๆนะครับประคองไว้ แต่อันนี้เราทำให้ดูมันจะประคองยากหน่อย เพราะว่ามันไม่อยู่แนบลำตัวนะครับ เราใช้เข่าก็แล้วกัน ดึงทีเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เสมอตบใหม่ ตบที แต่พยายามเฉือนให้ได้ทีเดียวนะครับเนี่ยเฉือนเร็วๆไปเลยทีเดียวแล้วตบหลัง ตบทีนึง นี่ก็จะเป็นริมแหลมๆแล้วก็จะใช้เสียบเข้านี่นะครับเดี๋ยวตัดก่อน เสียบเข้าแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ความยาวถึงแผลพอดี นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เทปจัดการเลย เทปไล่จากข้างล่าง นี่สมมติต้นอยู่กลางแปลงนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ แต่อันนี้ผม ติดให้ดูเดี๋ยวผมไปตั้งไว้ จำลองการวิธีทำกลางแปลงมาถ่ายให้ดูนะครับ เนื่องจากต้นเขาใหญ่จริงๆก็จะเสียบยอดนะครับ ไล่ขึ้นมาแบบนี้ครับ ไล่ขึ้นมาจริงๆต้นเขาถ้าเขาต้นเขานิ่งมันจะทำง่ายมาก ก็ไปแปะเขาไว้ ไล่ให้เทปกินขึ้นมาเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ใช้วิธีหมุนเอาเลยเพราะว่า จริงๆถ้าทำกลางแปลงอะต้นมันไม่ขยับมันจะง่ายมาก แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยกลางแปลงเราก็ทำวิธีนี้นะครับ ก็เหลือแค่ เทคนิคจากอาจารย์สุชาตินะครับนี่ เจาะรูระบาย จิกลงไปนิดนึงพอกรีดใต้แผลนะครับ ตรงแผลข้างล่าง นี่นะครับสะกิดเขานิดนึงครับให้มีรูระบายอากาศ เพราะถึงไม่มีใบถ้าเขาอยู่ในที่สูญญากาศนะครับเขาจะควบแน่นและคายน้ำออกมานะครับ ก็ต้องให้เขา กรีดให้เขานิดนึงข้างละนิดหน่อยเห็นไหมครับนิดเดียว <coughs> ถ้ากลางแปลงจริงๆอ่ะ ถ้าไปส่วนนี้เราอย่าเพิ่งตัดนะครับมันจะเป็นกิ่งขึ้นไปนะครับ ก็เก็บไว้สัก ประมาณ2 อาทิตย์ครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ดีเรายังเขียวค่อยตัดตรงนี้นะครับค่อยตัดตรงนี้ สัก14 วัน ก็ ไม่ดิ้นนะไม่ต้องไปกดเขา ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ